สวัสดีสวีดัสครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี FC ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับ และสวัสดีพี่ๆ FC ที่อยู่ต่างประเทศเหมือนเดิม ให้กำลังใจทุกท่านที่ไปอยู่ต่างประเทศและทำงานต่างประเทศครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดด้วยดีเสมอมาครับ สำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนำประเด็นดีๆ สิ่งดีๆ มาฝากมาต้อนพี่น้องเฮาคือเก่าตามสไตล์ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด ก่อนที่จะไปลงประเด็นเนื้อหาสาระสำคัญไปดูคลิปนี้ก่อน
ว่าดอกโอมน้องสิจมน้ำเสียงหาผู้เลี้ยงมองมากหากคนคือน้อง จับจองได้มาเด้อคุณพี่ จับจองได้มาเด้อคุณพี่ น้องบ่ตีดอกอ้ายใจเจ้าหักนาง เชิญลูกหลานกำลังมาให้เดิน เชิญลูกหลานกำลังมาให้เดิน ตามบ่น้อยลำเพลินเองหากได้สอน ยังอ่อนความฮักมาหลาย สาวขึ้นไปแต่บ่ทันได้หอย บ่มีคนอุ้มคนอ้อย จะกอดให้ซอยเสมอไปดังก่อน จะกอดให้ซอยเสมอไปดังก่อน ยังพอยังแม่คนดาหัวใจที่ลายยังความยังแดง สองแก้มก็ยังเป็นแดง หัวใจยังแดงสีฟ้าชมพู หัวใจยังแดงสีฟ้าชมพู I love you ไปพูดอยู่เอาใจ หาเด้ออ้ายแม่นผู้ใดละผู้
เป็นอย่างไรบ้างครับ หลังจากที่ดูคลิปนี้ไปแล้วรู้สึกอะไรยังไงบ้าง นี่แหละครับ ผมจะพูดให้ฟังในฐานะ FC หลาน้อย ในฐานะ FC ทั่วประเทศทั่วไทยหลาย ๆ ท่าน สิ่งที่หลาย ๆ ท่านต้องการมากที่สุดเวลาตื่นเช้ามา อยากเจออยากเห็นบรรยากาศแบบนี้แหละ คือ FC ทั่วประเทศทั่วไทยหรือหลาย ๆ ท่านในพื้นที่ตรงนั้น ในงานวันนั้นตรงนั้น หลาย ๆ พื้นที่ที่หลาน้อยไป อยากเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ คุณเชื่อไหม แค่เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ FC ทั่วประเทศทั่วไทยในวันนั้นจะมีความสุขที่สุดในการทำงาน ทำไมถึงบอกอย่างนั้น นี่คือความประทับใจ นี่คือความรักที่เราในฐานะ FC ของหลาน้อย เห็น FC ในพื้นที่เขาไปเชียร์ไปให้กำลังใจหลาน้อย ความสุขของหลาน้อย ผมพูดเสมอว่าหลาน้อยมีความสุขตรงนี้ เวลาขึ้นร้องเพลงเห็น FC มาเชียร์มาให้กำลังใจหลาน้อย หลาน้อยก็จะมีความสุข แม้กระทั่ง FC ทั่วประเทศทั่วไทยเชื่อเลยว่าหลาย ๆ ท่านเห็นภาพเหตุการณ์แบบนี้แล้วผมเชื่อเลยว่าหลาย ๆ ท่านก็มีความสุข ไม่ต่างจากผม ความรู้สึกที่เราเห็นคือ เวลาหลาน้อยไปร้องเพลง เวลาน้อยไปทำกิจกรรมหรือไปขึ้นเวที อยากเห็นภาพอะยะแบบนี้แหละ ภาษาเราเนี่ยที่เราใช้กันมานี่คือ ความรู้สึกมันมีความสุขนะ ภาพบรรยากาศแบบนี้มันทำให้เรามีความสุขอัตโนมัติ โดยไม่ต้องบรรยายอะไรเลย แค่เห็นภาพเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นถูกต้องไหมครับ นี่คือสิ่งที่เราต้องการ นี่คือสิ่งที่เราประทับใจ นี่คือสิ่งที่เราภูมิใจในฐานะ FC ผมเชื่อเลยหลาน้อยก็มีความสุขทุกครั้งที่เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ หัวใจทุกดวงที่ตั้งใจไปอยากเจอหลาน้อย อยากดูหลาน้อย อยากเชียร์หลาน้อย อยากให้กำลังใจหลาน้อย นี่คือความสุข ความสุขและความฝัน ความสุขของ FC ที่อยากเห็นหลาน้อย ขึ้นร้องเวทีแล้วมี FC มาดูมาเชียร์มาชม ความฝันของหลาน้อยก็คือนี่แหละ ขึ้นร้องเพลงแล้วมี FC มาเชียร์มาให้กำลังใจ นี่แหละเขาเรียกความสุขและความฝันที่เราได้พบได้เห็น ความสุดยอดครับ ผมเชื่อเลยว่าหลาน้อยคนยังรักและติดตาม กระแสหลาน้อยไม่มีคำว่าตกครับ แต่หลาย ๆ ท่านแค่ยืนในจุดที่เขา อยากยืน ยืนในจุดที่เขาอยากเดิน เพราะว่าผมเชื่อเลยว่าคนเรานั่นแหละ มีวุฒิภาวะมีความคิดคนเราไม่เหมือนกัน คนเราเลือกหลาย ๆ ท่านเลือกที่จะเดินออกมา หลาย ๆ ท่านเลือกที่จะอยู่มุมของตัวเอง หลาย ๆ ท่านเลือกที่จะมาสนับสนุนหรือ support หลาน้อยอย่างเต็มตัว นี่คือความตั้งใจ ผมถึงบอกว่าคนเรามี 5 คน 10 คนความคิดยังไม่เหมือนกันเลย ภาษาอะไร FC หลาน้อยเป็นแสนเป็นล้านคนที่ติดตามหลาน้อย ความคิดความอ่านก็ต้องไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เป็นเรื่องปกติ แต่สุดท้ายหัวใจทุกดวงคือสนับสนุนหลาน้อยกำลังใจหลาน้อยเชียร์หลาน้อย พร้อมที่จะทำให้หลาน้อยประสบความสำเร็จ พร้อมที่จะสนับสนุนให้หลาน้อย ไปถึงฝันในสูงสุดที่สุดที่เราอยากเห็น ความรักความเอ็นดูที่พ่อแม่ FC ทุกท่านที่ พร้อมที่จะ support เด็กคนนี้ พร้อมที่จะเชียร์พร้อมที่จะให้กำลังใจ นี่คือความสุดยอด และผมเชื่อเลยความตั้งใจของหลานน้อยที่มองเห็น FC ทั่วประเทศทั่วไทยพ่อพ่อแม่แม่ FC พ่อฮักแม่ฮักหลาย ๆ ท่าน ที่พร้อมที่จะหนุนหลานน้อยก็พร้อมที่จะ ฝึกฝนประสบการณ์แม้กระทั่งทุก ๆ อย่างที่หลานน้อยสามารถที่จะทำได้ในวิชาชีพของตัวเองก็พร้อมที่จะมานำเสนอให้ FC มีความสุข ผมเชื่อเลยว่าหลาก็อยากมอบความสุขให้เรา เพราะหลาก็รู้อยู่แล้วหลาพูดเสมอว่าพ่อพ่อแม่แม่เดินทางมาไกลหลาย ๆ ท่านมาจากที่ไกลหลาย ๆ ท่านตั้งใจมา แม้กระทั่งถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงยุคต้น ๆ ที่หลาน้อยร้องไห้หรือหลาน้อยเสียใจ หลาน้อยสิ่งที่ได้ยินคือหลาน้อยไม่อยากให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ที่เขาเดินทางมาอยากชมอยากเชียร์หลาน้อยเสียใจที่ไม่ได้เจอ นี่คือความตั้งใจตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ความคิดความอ่านรู้ว่าตัวเองไม่สบาย คิดมากเข้าใจแต่สุดท้ายคือความคิดของหลาน้อยคือจะมองว่าเฮ้ยเราพยายามที่จะทำยังไงก็ได้ ไม่ให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ที่เขามารอมาเชียร์ตั้งใจมาดูหลาน้อยเสียใจ นี่คือความสุดยอดของหัวใจของเด็กคนนี้ แม้กระทั่งความกตัญญูรู้คุณคนช่วยเหลือแม้กระทั่ง FC ทั่วประเทศทั่วไทยมาเชียร์มาให้กำลังใจ หน้าเวทีผมเชื่อเลยว่าหลาย ๆ ท่านก็อยากถ่ายรูป อยากอยู่ใกล้ชิด อยากจับมืออยากมอบมาลัย แต่สุดท้ายอย่างว่าล่ะ ทุกสคริปต์มันมีการไหลไหลไหลมา บางสิ่งบางอย่างเราอยู่นานก็ไม่ดี เพราะว่าเดี๋ยวหลาย ๆ ท่านศิลปินท่านอื่นก็จะมองว่าเฮ้ยทำไมไม่ลุกไม่อะไรอันนี้ก็คือแนวทางความคิด ถึงเราไม่ว่าหรือใครไม่ว่า แต่หลาน้อยก็ต้องคิดอยู่แล้วว่าเผื่อคนอื่นเขาจะว่าให้อย่างเงี้ย เวลาหลาน้อยจะไปแต่ละครั้งหลาน้อยก็บอกขออนุญาต นี่คือความสุดยอดของเด็กคนนี้ไม่ธรรมดา ถ้าติดตามแล้วจะรักติดตามแล้วจะมีความสุขเด็กคนนี้ พร้อมที่จะมอบความสุขให้แก่เราทุกท่าน มีแต่ความสุข เด็กคนนี้ไม่ธรรมดา พร้อมที่จะพา FC ทั่วประเทศทั่วไทย ปังและมีบุญทำบุญร่วมกันไปเรื่อยๆ นี่คือความตั้งใจหายากครับ ศิลปินที่มีแนวทางมีอุดมการณ์แบบนี้ เด็กคนนี้ไม่ธรรมดาครับ และมีอีกอย่างหนึ่งครับ FC ทั่วประเทศทั่วไทยหลาย ๆ ท่านทักมาสอบถามว่า วันงานวันที่ 31 ถ้าจะเดินทางไปจะมีที่พักไหม จากที่ผมมองเห็นที่พักเริ่มแรกเลย รีสอร์ทอาจจะไม่เยอะครับที่พักอาจจะไม่เยอะ ที่ผมมองเห็นผมกับคนอยู่เคยอยู่ศรีสะเกษได้แล้วอำเภอเมืองด้วย ที่พักมีไหมพอมีครับ พอหาได้อาจแต่ว่าถ้าได้จริง ๆ อาจจะห่างไปอีกนะ แต่ถ้าอยู่ในโซนนั้นอาจจะหายากหน่อย แต่ว่าเห็นแว่วๆผมได้ยินพ่อเอกว่าอาจจะมีการกางเต็นท์ถ้าเป็นไปได้ทำมีเต็นท์เล็กๆน้อยๆมาปิกนิกตั้งเต็นท์มาด้วยก็ดีเหมือนกันครับเพราะห้องน้ำทางครอบครัวหลาน้อยก็สร้างไว้ให้อยู่แล้วอยู่ข้างหลังเห็นไหมหลาย ๆ ท่านน่าจะเห็นบ้านหลังเก่าที่ พ่อเอกกับแม่หน่อยสร้างไว้นี่คือสิ่งที่เรามาได้มีโอกาสครับถ้ามาแล้วไม่มั่นใจว่าจะมีที่พักลองถือเต็นท์มาด้วยพกเต็นท์มาด้วยเพื่อจะมากาง แต่หลาย ๆ ท่านก็ยังว่าละหลาย ๆ ท่านก็มองไปในมุมที่ว่าอาจจะไม่ได้นอนก็เลยไม่พกมา แต่ถ้าเป็นไม่ได้เผื่อหนาวครับ อากาศทางภาคอีสานหรือทางอุบลตอนนี้ก็หนาวบรรยากาศกลางคืนหนาวมีหมอกครับ ก็เป็นไปได้ก็เตรียมหมวกเตรียมอะไร ผมเชื่อเลยว่า FC ทั่วประเทศจะมาถ้าจะมาอยากให้วางแผนดีๆ หรือถ้าวางแผนไม่ดีเราก็เตรียมอุปกรณ์มาเผื่อไว้ใช้คำว่าเผื่อไว้เผื่อขาด เผื่อเหลือเผื่อขาดเป็นไปได้ก็เตรียมเต็นท์เล็กๆน้อยๆซื้อทุกวันนี้ไม่แพงแล้วเต็นท์มีราคาเยอะที่มีขายก็เยอะแยะครับ ผมเตรียมมาบ้าง ผมว่าจะเป็นไปได้แต่เตรียมเป็นไปได้ก็คือ ดึกๆมาหมอกลง หลาย ๆ ท่านอาจจะไม่สบายได้ ผมเชื่อเลยว่าทุกคนพร้อมและเต็มใจมาที่จะมาเคาน์ดาวน์บ้านหลาน้อย มีโอกาสมาเชียร์มาให้กำลังใจมาร่วมบุญครับผ้าป่าสามัคคีครั้งนี้ไม่ธรรมดาครับ ร่วมบุญมาว่าจะ ร่วมถวายวัดรพสต และกับ โรงเรียนนี่คือสิ่งที่มันเกิดประโยชน์แก่ชุมชน แก่ตำบลแก่อำเภอสิ่งที่ดีเราร่วมกันสร้าง สร้างให้คนที่เขาเสียสละเวลาสร้างให้แก่คนที่เขาทำงานเพื่อสังคมนี่คือสิ่งที่ดี เล็กๆน้อยๆบางสิ่งบางอย่างหลายๆท่านอาจบอกว่าจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆคุณเชื่อไหมบางสิ่งบางอย่างมันเป็นสิ่งที่สำคัญ โดยเฉพาะโรงเรียนที่อยู่ในเขตที่ไม่ใช่โรงเรียนในอำเภอเมืองหลักๆ เป็นโรงเรียนที่มี เขาเรียกว่านักเรียนที่มีน้อย งบประมาณก็มาตามยอดที่นักเรียนที่มีอยู่ บางสิ่งบางอย่างในการพัฒนาโรงเรียนหลาย ๆ อย่างงบประมาณก็ไม่พอ สิ่งบางสิ่งบางอย่างเล็ก ๆ น้อยๆสามารถเอาไปปรับปรุงห้องน้ำโรงอาหารของนักเรียนหรือโต๊ะเก้าอี้อาจจะซื้อมาซ่อมแซมนี่คือมีประโยชน์ทั้งสิ้นครับ มีโอกาสมาช่วยกันครับสนับสนุนการสร้างดีๆร่วมบุญกับหลานน้อย ร่วมถวายเงินที่วัดก็ดีแม้กระทั่งร่วมมอบ ใช้คำว่าร่วมมอบบ้านหลังใหม่ให้แก่หลานน้อยคือบ้านหอบฝันของหลานน้อยอย่างเป็นทางการ ใช้คำว่าอย่างเป็นทางการ ผมเชื่อเลยว่าทุกคนภูมิใจและหลาก็ภูมิใจสิ่งที่หลาสู้มา FC สู้มาด้วยกันรักสนับสนุนปกป้องกันมา ผมเชื่อเลยวันนี้จะเป็นวันสำคัญยิ่งครับ มาครับ ผมเชื่อเลยว่าทางพ่อเอกแม่หน่อยก็เตรียมงานอย่างเต็มที่เพื่อรองรับและรอ FC ที่จะมาร่วมงานครับ สุดท้ายท้ายสุดละครับ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กำลังใจช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดด้วยดีเสมอมา ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญรวยๆตลอดไปครับ สวัสดีครับ